สวัสดีครับ จาก ตู้ฟักไข่ตาไก่แจ้นะครับ วันนี้ผมจะ นำไข่เข้าตู้นะครับ ก็จะมี นี่นะครับ อันนี้เป็นไข่ไก่ดำ อินโดนะครับ สิบฟอง อันนี้ซื้อมาฟองละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ไข่เชื้อนะครับ แล้วก็ นี่ชุดหนึ่งอันนี้เป็นของไข่ ไก่เบตงนะครับ อันนี้ส่งตรงจากอำเภอยะลาขอโทษครับ จากอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเลยนะครับ ก็มาที่เชียงใหม่นะครับ ก็ เตรียมตู้ไว้นะครับ ตู้ฟักไข่ตาไก่แจ้ก็อุ่นตู้ไว้แล้วนะครับ สามชั่วโมงนะครับ ผมใช้สองตู้เดี๋ยวจะมีไข่อย่างอื่นมาเข้าอีกนะครับ โดย ตอนนี้ผมอุ่นตู้มาแล้วสามชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว อุณหภูมินะครับ ก็ มีตัวควบคุมไว้แล้วนะ แล้วก็ส่วนความชื้นนะครับ ตอนนี้ สี่สิบเจ็ด นะครับ ผมจะ ยังไม่ใส่น้ำนะครับ วันนี้ผมจะใส่ไข่เข้าไป เอ่อ ตรงนี้สิบ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้อีก ยี่สิบสองนะครับ เป็น สามสิบสอง ฟองนะครับ สามสิบสอง ฟองก็ ไม่แน่ใจว่าจะมีเชื้อสักกี่ฟองนะครับ ก็ใส่เข้าไปก่อนนะครับ เพราะผมมีมีตู้เกิดด้วย ผมมีตู้เกิดที่รองรับไข่จำนวนนี้ได้อยู่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ผมอุ่นตู้มาแล้วสามชั่วโมงนะครับ อุ่นตู้สามชั่วโมงทีนี้ก็ เอ่อ ไม่ใส่น้ำ นะฮะ ระหว่างนี้นะครับ ก็พออุ่นครบสามชั่วโมงเนี่ย ฝาหน้าเราเนี่ยครับ ดึงเปิดได้เลยนะครับ อุ่นตู้สามชั่วโมงแล้วนะครับ ผมไม่ใส่น้ำนะครับ จะเห็นว่าด้านล่างยังมีคราบการใช้งานอยู่นะครับ นะฮะ นี่นะครับร่องรอย ร่องรอยการใช้งาน ยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเสร็จชุดนี้ก่อนนะฮะ พอดีคนทำความสะอาดไม่อยู่นะครับ นะฮะก็เดี๋ยว เอ่อเราจะเรียงไข่เข้าตู้นะครับ เรียงไข่เข้าตู้กันนะฮะก็จะเอา เรียงเป็นข้างแล้วกันนะฮะจากไข่เหล่านี้นะครับ คือวันนี้วันที่ วันนี้ วันเริ่มต้นการฟักเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ ปรับอุณหภูมิได้ปรับความชื้นได้ ความชื้นรอวันที่สองนะครับ อุณหภูมิเรา เราใส่ไปก่อนนะครับ ได้อุณหภูมิแล้วเอาไข่ใส่ตู้ไปก่อน นะ ได้อุณหภูมิแล้วก็เอาไข่ใส่ตู้ไปก่อนนะครับ ท่านผู้ใช้ที่ใช้งานอยู่นะครับ ก็ เอาไข่ใส่เข้าไปก่อนเพื่ออะไรวันนี้ยังไม่ใส่น้ำนะครับ เพราะว่าเราจะรอความชื้นจากไข่ก่อน นะครับ ก็ ลุยเลยครับเอาไข่ใส่ตู้ ตอนนี้อุณหภูมิมันจะตกบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเอ่อเราเปิดประตูนะ แล้วก็ แล้วก็ตู้ตัวนี้ตั้งโต๊ะนะครับ ตั้งอยู่บนโต๊ะ นะฮะ ก็เรียงไข่ได้เลยนะครับ พอเรียงไข่ไปแล้วก็ จะได้ รู้ว่า อ่า ผมจะเรียงเอาไข่ ไก่ อ่าตัว ไก่ดำอินโดนะครับเอาไว้ฝั่งซ้าย นี่ นะครับไว้ฝั่งซ้าย แล้วเดี๋ยวไก่ เบตงผมจะไว้ฝั่งขวานะครับ ก็เรียงเข้าไป นี่นะครับ ใส่เข้าไป ตู้รุ่นนี้มันรุ่นแปดสิบสี่ฟองนะครับความจุแปดสิบสี่ฟอง เรียงไว้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรใส่เข้าไปก่อนนะครับ ตัวตู้เรารักษาอุณหภูมิได้อยู่แล้วเพราะว่า ถึงแม้จะเปิดประตูตู้ กี่ครั้งนะครับ ในหนึ่งวันก็เปิดได้ครับเพื่อ ต้องการเช็ค เชื้อต้องการ ตรวจสอบนั่นนี่นะครับตรวจสอบตัว ความชื้นบ้างอะไรบ้างเติมน้ำเติมท่านะครับเปิดได้ตลอด เปิดตู้ได้เรื่อยๆนะครับไม่มีปัญหา ไม่มีข้อจำกัดว่าจะเปิดได้แค่กี่ครั้งต่อวันอันนี้ไม่มีนะครับ นะ เอาละไข่ ไข่ไก่ อาม นี่ก็ได้ ไข่ไก่ตัว อินโดเออไม่ค่อยคุ้นสักที ไข่ไก่อินโดก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เห็นไหม ปรับหน่อยดีกว่า เอาใบนี้ไว้ข้างใน นี่ เอาอันนี้เข้าไปแทน นี่นะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้มา เป็นปีแล้วครับตัวนี้ นะครับ ใช้มาเป็นปีๆแล้ว ถ้าจะมีเปลี่ยนก็เปลี่ยนแค่หลอดไฟครับ มีบ้าง ธรรมดานะครับมันก็ ใช้งาน โอเค ผมก็เรียงไข่เข้าไป อืม นะครับ สองแถวซ้ายน่าจะเป็นไข่อินโด มันนั้นเป็นเบตงหมดหมดเลย จริงๆผมสั่งไปยี่สิบฟองนะครับทาง พี่ที่ขายไข่เขาก็ใจดีครับให้มา เพิ่มอีกสองฟองนะครับ อ่าเรียงเข้าไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็เรียงไว้อย่างเงี้ย อุ่นตู้แล้วสามชั่วโมงนะครับตู้ฟักไข่ตาไก่แจ้ อุ่นแล้วสามชั่วโมงเสร็จแล้วก็เอาไข่มาใส่ นะเอาไข่มาใส่ก็เรียงไป ก็จะให้ดีเราควรจะมีแผงไข่อย่างเงี้ยติดบ้านไว้บ้างนะครับ เป็นแผงกระดาษก็ได้แผงพลาสติกก็ได้ เพื่อสะดวกในการหยิบจับในการขนย้ายไข่ของเรานะครับ มีแผงไข่ติดบ้านไว้ก็ดีครับ นี่ เรียงไปนะครับก็ วันที่ห้าของการฟักไข่เราก็จะลองมาส่องดูเชื้อว่า มีเชื้อไหมนะฮะก็ ดูก็ดูให้มันแบบว่า ถ้าสักห้าวันนะครับ มันจะชัดเจน มันจะเห็นชัดว่ามีเชื้อหรือไม่มีเชื้อเนี่ย เวลาส่องไฟแล้วมันจะชัด เส้นเลือดมันจะขึ้นนะฮะ อืม อืม อย่างนี้ อ่ะ อีกสองฟองไว้ไหนดี ไว้นี่ก็ได้ หมดแล้วนะครับ ครบ เอาละครับ สามสิบสองฟองอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ต่อไป นะ เรียบร้อย นะฮะ เราก็ปิดประตูตู้ได้เลย นะครับ ประเดี๋ยวตู้ก็จะปรับ อุณหภูมิเข้าสู่ การควบคุมเองนะครับ จะเห็นได้ผมเปิด ผมเปิดประตูตู้ตั้งนานแล้วนะครับ ก็อุณหภูมิก็อยู่ที่ สามสิบห้า อยู่เลย ไม่ได้ตกไปไหนนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะมา ดูว่าความชื้นเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ได้พิจารณา ปรับความชื้นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยังไง เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ ลองดูไปนะครับ บางท่านอาจจะ มีความสนใจนะครับ ในการฟักไข่ขยายพันธุ์ไก่ด้วยตู้ฟักไข่ไฟฟ้านะครับ ก็ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับ ถูกใจช่องเราก็กดถูกใจนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยเลยนะครับ จะได้ ไม่พลาดการรับชมนะครับ เอาละครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเรามาติดตามกันต่อครับว่า เราจะเห็นอะไรในวันที่เราจะต้อง ส่องไฟดูเชื้อนะครับ